สบายดีพี่น้อง มื้อนี้กะเป็นตอนแลงวันศุกร์พี่น้อง มื้อนี้มีงานนิดนึงพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันเกิดน้องลูกจันทร์พี่น้อง เป็นลูกสาวของสาวนางเนาะ มื้อนี้เป็นวันเกิดเพิ่นพี่น้อง เบิ่งเจ้าโตนั่นเจ้าโตวันเกิดพี่น้องก็สิมืดแน่เนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็นกลางคืนพี่น้อง ซื้อหยังล่ะล่ะเจ้า ฮะ
แพง
ซื้อแพง
สบายดี มื้อนี้ก็มาพบกับน้องจัน มื้อนี้น้องจันก็สิเป่าเค้กกินจุ่ม
มื้อนี้วันเกิดเจ้าบ่ลูก อายุจักปีล่ะ
6 ปี
6 ปีล่ะ
อาแพงก็ 6 ปี
เออ น้องแพงนี่ยังบ่ทันฮอด น้องแพงนี่ น้องแพงนี่ วันที่ 14 เนาะ ยังอีก 11 มื้อ น้องแพงฮอดวันเกิด มื้อนี้ก็น้องแพง วันเกิดเอื้อยจันก็ฉลองนำกันนั่นแหละ เป่านำกัน เอื้อยน้องเป่านำกัน ฉลองวันเกิดพร้อมกันเลยเนาะ มื้อนี้เป็นงานวันเกิดของน้องลูกจันเพิ่น พี่น้อง แม่ก็ซื้อเค้กให้ก้อนหนึ่ง แล้วก็ไป เพิ่นอยากกินหมูกระทะเนาะ แล้วก็แม่ไปซื้อให้
ขอบใจอีแม่เด้อ ที่อีแม่จัดวันเกิดให้อีหล่า
ดีใจหั่น อีแม่จัดวันเกิดให้ แม่ก็ฮักอีหล่าเด้อ แม่ก็ฮักเจ้าเด้อ มันจะเป็นคนฮู้เด้อ ใหญ่แล้วได้นี่ 6 ปีแล้วนี่ ฮักกันเอื้อยน้องนี่ เจ๊แป้งนี่ก็ 6 ปีแล้ว ปีหน้านี่ตั้งใจเฮียน เฮียนเก่งๆ เด้อ ฟังความแม่ บ่ดื้อ ฮักน้อง ถูก่อน สบายดีก่อนลูก สบายดีก่อน อีแม่บ่ให้กินนะฮะ สบายดีก่อนเร็ว สบายดีกล้องก่อนเร็ว
เร็วๆ
ย่าน้อย เอาแล้ว สมาดื้อแท้ละบัดนี้ สบายดีก่อน อีแม่บ่ให้กินนะฮะ อีแม่เก็บไว้นะฮะ ถู ถูก่อนเบิง
จ้า
ถูจ้าก่อนเบิง ถูจ้าเร็วๆ เร็วคนเก่ง ถูจ้าเร็ว โอ้ย บ่ให้กินดอกมื้อนี้ นี่เนาะพี่น้อง สิเฮ็ดหมูจุ่มพี่น้อง เฮ็ดจุ่ม เฮ็ดสุกี้กินนะพี่น้อง ต้มเลย หมู่เฮาคนหลายยาก โอ้ย บักหลายอยาก
แดเบลปิ้งอยู่ฮะ
น้ำมันนั่นก็เอาไปลวกให้น้องโลด น้องอยากกิน
กินหยัง
ลูกชิ้น มันกินข้าวแล้วบ่แม่บักหลานี่
บ่
แฮ่
มันกินกระ
สินอนได้เด้อค่ะ
มันกินเถอะไปได้
นี่
พาเที่ยว นี่พี่น้องพูนเอื้อยยังเฮ็ดแจ่วบ่แล้วอยู่ ถ้าหิวแล้วได้เนี่ยยาย เพิ่นปรุงแจ่วมาปรับปรุงอีกทีหนึ่งแล้วพี่น้องซื้อแจ่วขวดมามาปรับปรุงอีกทีหนึ่ง
ปรุงแจ่วกะ
พี่น้อง หมูกับลูกชิ้นพี่น้องกุ้งกึ่งบ่ได้กินบ่มีเงินพี่น้องงบน้อยกินผักหลายๆ
กินแบบเย้า
นี่พี่น้อง แจ่วบ่ทันมากินเลย อ๋อนี่ ฮาดโธ่ หม้อกับหม้อใหม่ๆยังบ่ทันได้ใส่อยู่ได้หม้อสุดตัวนี้
หมดแล้วบ้างเลย
เจ้าของงานยังบ่ทันมาอยู่ มันสิบ่เลิกโพดว่าตัวนี้เพิ่นสิกินแล้วบ่เป่าให้มันก่อน
เป่าให้มันก่อน
เอายังกระเป๋าก่อนแล้วบัดจังกิน
แม่ไหนเอามาเป่าแม่
เปื่อยหมดแล้วเด่นพอแหละ
ปิดเออ
แม่ใหญ่กินอีหยังมื้อนี้ ของพุ่นยายนี่กินน้ำหมูบ่เป็น ซื้อซีนมาให้พี่น้องซีนก็สีหยาบๆบ่ฮู้สิกินได้หรือบ่ เพิ่นกินหมูก็บ่กินเนาะอิหยังก็ที่เป็นกับ หมูพันธุ์หรือว่าปลาพันธุ์อิหยังก็บ่กินนะพี่น้อง แนวนี้ก็กินบ่เป็นอีก
เต็มหม้อเลย
พี่น้อง มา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 พี่น้องกินจุ่มพี่น้องจุ่มน้ำสาวนางเด้อวันเกิดน้องลูกจันทร์พี่น้อง
มาที่มืด
น้องลูกจันทร์บ่ได้ใส่น้องสามลูกจันทร์เกิดวันที่3 เดือน 6 2003เทียบใส่เบ้ 2
เสียบหอบซื้อ
3 4 5 6 2 4 6เจ็บมือเด้ อันนี้ถือ ได้เวลาแล้วพี่น้องเลิกแล้ว8 โมงนะ
แต่จริงเขาใช้เทียนอันหนึ่งแล้วก็จูดจูดจูดหั่นเทียนเรื่อย
เจ็บเจ็บ เอ้าคือหมอดอะสะ My God ไปละแม่ไปละแม่แล้วแล้ว
กินยังกินข้าววะ
ไป
กินจุ่ม
ไป
ห้องเพลง
ไปกันพี่น้อง อวยพรวันเกิดน้องจัน นางดีๆที่แหละขึ้นมานางนั่นน่ะ
นางงามๆนางงาม
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday
เป่าเป่าเป่า
วันเกิดลูกจัน
อธิษฐานก่อนที่แหละ
อธิษฐานเบิ้ง
นบนบนบอธิษฐานก่อน
นางดีๆเบิ้งลูกนางดีๆเบิ้ง อธิษฐาน
อยู่ดีไม่แห้ง
ให้ลูกจันอยู่ดีไม่แห้งว่าเบิ้ง
เออ
จันอยู่ดีมีแห้ง
เออ
อยู่กับแม่
เออ
แม่แม่ไปไทยอยู่
อยู่กับน้อง
นี่
กับน้อง
กับแม่ป่ากับลุงกับ
หักแพงกันเด้อเอื้อยน้องสองคนเด้อย่าหน่อยเด้อหักเอื้อยแพงเอื้อยก่อนเบิ้งอย่าหน่อยฮะ
หอมแก้มเอื่อยหน่อยย่า
แพงน้องเด้อเบิ้ง
แม่เขาเป่าฟันเด้อ
แพงน้องก่อน อ่ะเป้าบัดนี้ เออ เย
เอาละบุญตัด้เกะแล้วกิน
กินก่อน
<laughs> กินก่อน
กินก่อน ปาดปาด
พูน
ยังคือว่ามีสิไม่ใช่
แม่ขยับใส่อันนี้
ไม่จริงมันไม่แต่กูทำไมไปซื้อวะ
ใจสิ
เด่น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 
บ่ได้อันนั้นเนาะเอิ้นไอ้ตายลูกไอ้ตาย
เออบุญมันขาย
แซ่บแซ่บแม่
แสบบ่
แซ่บ
เติมโต๊ะใส่
โบ ถวยขอไปแล้วโบ
เด้บุมหนอน
โบ
บ่มวนแห้ง โอ้ไข่ชันมัน
มากินบ่ ไปเรียน
กินเบิ้งอย่าหน่อยกินเบิ้ง
เออ
กินเบิ้ง
กินมากแม่
กินเบิ้ง
เอานี่
อ่ะเร็วๆอ่ะอ่ะ
เอานี่แกะมันก่อนแกะ
มาพักพระโบกนะพระโบกนะเฮ้ย
กินเป็นบ่
แกะมัน
อ่ะเร็วๆเร็วๆเร็ว
ไม่ใช่คนนะ
ใช่
ๆเออเออเออ เอาแพงเบิ้งเออ เออเออเออ บักลาเด้ แต้มแน่
มาให้แต้มกันนี่ไป
อ่ะแตะ กินเบิ้ง
กินเลย
แป้งบู
จัดกันแล้วพี่น้อง
ทาเลย
แป้ง
แป้ง
อ่ะ เอาข้อละ
เอาตัด
กินกันแล้วพี่น้องมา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 พี่น้อง
ตัดดีๆตัดดี
แต่อันนี้ของข่อย ไม่งั้นจะยังจัง
แห่ผู้ได้ไปท่าสิแก้มน้อง
บอ
ว้ายเป่าโอ้ยอยากเป่าแบ้วอยากเป่า
เอาให้น้องเป่านี่แหละ
ปาติ ปาติอ่ะ
งานโลนะ
ขอให้มึงบ่เคยปาติเถื่อน
โอ้ยจะปาดอ่ะ
ได้ไปเลย
จะปาดเป็นเลยดอก
60
70พุ่นนะ
ขอปาดน้ำเด้อ
เอาบ่อ่ะอย่าหน่อยเป่าเลยลูกเป่าแล้วเร็วเป่าแล้วเร็ว
เวอร์
เอาคือว่าหยานบัดนี้เป่าแม่ลาเป่าแม่
เป่าตั้ง
เป่าไว้
เป่า
เป่าแล้ว
พี่คอย พี่เอาแป้งแม่แม่
เออเอาแพงบ่ทันได้เป่า
จนพาไปครึ่งหนึงมันยังคันเป่าอยู่
อ่ะ
เป่าคนใหญ่คนไหลได้
เยียบใจ
จะบ้างค่ะติด
เป่าให้มันครบกัน อันนี้ยังอีก11มื้อเนาะพี่น้องวันเกิดน้องแพง เอื้อยจันก่อนเอื้อยจันวันที่3เดือน6เนาะพี่น้องมิถุนา
คอย
น้องแพงในวันที่14เดือน6มิถุนาเนาะพี่น้อง
อธิษฐานอธิแทนดอก
เดี๋ยวเรียบร้อยเอื้อยใจหอนเนาะ
จะเอาใส่มันยังจะกินจุ่มนี่เด้อ
ขอให้นี่ใจหอนกว่า
แม่เปิดพัดลมนะแม่เออยัง
แล้ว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 
แม่จะบ้าง แม่
อ่ะกิน
โอ้
แสบบ่ แสบบ่
ขาดเนี่ย
แม่
ฮะ
เอาบวงมา
เอาไป
ยาข้าวสิแบ่งให้
อุ้ยมีตั้งแต่อันนี้ คือเอาแต่ครีมลูก
อิ่มได้เสร็จ
นี่เอาอันนี้
บวงไปได้
อืม แม่บ่ได้ไปหายลูกไอ้ตายเลยปะตี้
จานเอ๋ยขอเอาให้ตัวเองจานเอ๋ย
ว่านะเขายาวตัวใหญ่
ตัวใหญ่นี่
แสบบ่ล่ะ
ไม่ยังลูก ลูกศิษย์บ่ ก่อนให้มันครบจะเข้า
เพื่อนชุบบ่ จันให้น้องได้ลูกอันหนึงสิ บ่ได้จะเอาใหม่เด้อพอเด้อ ไปกินเร็วๆกินผักน้ำตีพอแสบบ่ยังหน่อยแสบบ่
เอาน้ำมากิน
แสบบ่ล่ะปาดเหือพี่น้องตาก็อยากรับพอตา
ปะแบะ
บักอันนี้สิลมทั้งนั่ง
ใส่แล้วบ่
ก็อยากกิน
พวกพักโลก
พอมันจะเปลี่ยนป้านี่ก่อนเลยไปแบะเอาออกเลยไอ้จิจักมาลี
ไม่แล้ว
อลีคือคนเด็ก
ไม่เลย
จันมาพี่น้องผักคูนกระโตด
ออกมืด แม่ต้องแห้งเลย พ่อคนนี้
ดีแล้วเรามากินกรอบ
ต้องบีบนี้พวกนี้ ว่าประคัดปี
ๆโอ้ย
ปีเบื้องนี้
มันใกล้ว่าสุก
ปีเบื้องไม่
มันใกล้ว่าสุกรีด
เจ้าบริจมบ้าป้อม แดง เออ น้ำซุปเพราะว่าเมื่อ นี่เด้ในหมอนเด้
จักหมอแล้วพวกเจ้าสองคน
หมอเดียว
หันเด้
หมอเดียว
หมอเดียวจักเถื่อตัก
อะไรเหรอ
เดียว เดียว มากินภาษา
อ่ะกินหรอ
เป็นใจเย็น
นี่สินี่
ยำดิลูกยำดิลูกยำให้แหลกเด้อยำให้แหลกเด้อ ไปแม่ยังแนมแน่ บุจักเหือตากะสิรับล่ะ อยากก็อยาก ลูกจันคือนางบ่งามแท้ลูก
ง่ายล้างตุ่ม
กินมวยแห้งเลย
เจ้าของวันเกิด นางแพงคือไปหาตะหนามันเป็นอันใดเพศบ่ล่ะ
แม่สั่ง
มาก่อนนะ
แม่กับพ่อแม่
อากู
มามามาพี่น้องแซ่บ
แม่
เฮิงเฮิงได้กินเทื่อนึงพี่น้องแซ่บ
แม่อาจารย์จะกิน
เป็นไง
เบิดแล้วก็อิ่มไปทีเรียบร้อยพี่น้อง
ขับเต็มกระโตกระเกียงปั๊ม
ไปไผไปมันนะ
บ่อีบ่อี
นอนนอนด้วย นอนมัน
จันอิ่มยัง
นี่ผักบัวผสมไทย
อิ่มท้องเลยอาจารย์ว่า
ปิดคลิปไหมลูก
เอาอีกบ่แพง
ลูกจัน
อิ่มแล้ว
ปลาความมันหนัวมอไพ่นี่
วันนี้น้องจันกับซีได้ปิดคลิป
มอแม่เบิร์ด มันมอได้เอาขนมมาเทใส่อีก
ปลา
ข้าก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ฝากกด ไลค์กดแชร์ให้น้องจันกับแม่แน่เด้อ
ยาวขึ้นตีแหละมือเออ
แน่บ่ได้ที่เลย
หยกดีๆลูก
บ๊ายบายน้ำ
บ๊ายบายเด้อติล่ะ
บาย